สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกอร์จะมาวิเคราะห์ครับหกตัวผู้เล่นครับตัวจริงของทีมชาติไทยครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับที่จะลงเป็นผู้เล่นตัวจริงในวอลเลย์บอลสาวไทยในซีเกมเนี่ยเพื่อนๆรวมถึงครับคอมเมนต์ของแฟนๆอาเซียนครับวันนี้รวบรวมมาเนี่ยสามชาตินะครับเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่สาวไทยของเราเนี่ยประกาศรายชื่อนะครับแล้วพวกเขาเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายอย่างไรกันบ้างนะวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับเพื่อนๆนะสำหรับคอมเมนต์ของเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับอย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยพวกเราก็รู้กันแล้วนะครับว่าสิบสี่รายชื่อเนี่ยมีใครกันบ้างนะในวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับแน่นอนครับว่าในตำแหน่งหัวเสาเนี่ยเรามากันห้าคนนะหนูเพียวชราพรคงยศนะครับศศิภาพรชัชชุอรโมกศรีนะครับบุ๋มบิ๋มเป็นกัปตันทีมด้วยนะพี่ดาวกติกาครับทางด้านของน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศนะครับหัวเสาเรามีห้าคนนะส่วนบีหลังครับก็เป็นทางด้านของหนูบีมพิมพิชยากกรำนะครับก็อกมองว่า ตำแหน่งหัวเสากับบีหลังเนี่ยเราสามารถสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเล่นได้นะครับอาจจะโยกพี่ดาวมาเล่นหรืออาจจะโยกทางด้านของเพียวมาเล่นก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วน middle block นะครับก็เป็นทางด้านของน้องไก่วิมลรัตน์นะครับอาหัตยาบำรุงสุขนะครับน้องโบกัญญารัตน์แล้วก็แนนนะครับก็ถือว่าเป็นสี่คนที่ผมมองว่าเป็น middle block ที่ผลงานยอดเยี่ยมมากๆก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าใครจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเนาะส่วนมือเซตครับเป็นพรพันธ์เกิดปราดนะครับแล้วก็นุกนิกนะครับณัฐนิชาใจแสนนะครับส่วนทางด้านลิเบโรเป็นทางด้านของปียนุชแป้นน้อยแล้วก็ทางด้านของกัญญารัตน์คำวงนะครับน้องเอ๋ยเนาะก็มาวิเคราะห์กันครับว่าหกผู้เล่น ตัวจริงจะมีใครกันบ้างใน line up แรกนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลง line up เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ขึ้นอยู่กับทีมที่เราจะเจอด้วยนะครับคือเราจะไม่ได้ใส่ชุดใหญ่เนี่ยในทุกๆเกมเพราะว่าอาจจะทำให้ร่างกายของนักกีฬาล้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน ในในในบางเกมอะไรแบบนี้นะครับแต่ที่โอ๊คกำลังจะพูดหมายถึง line up ชุดที่เราจะแบบเล่นในรอบรองรอบชิงอ่ะเป็นชุดใหญ่จริงๆในมุมโอ๊กเนี่ยหัวเสาโอ๊กมองว่าจะเป็นทางด้านของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีครับกัปตันทีมของเราเนี่ยยืนเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับส่วนอีกคนนึงที่ยืนไขว้กันจะเป็นทางฝั่งของออมสินศศิภาพรนะครับโอ๊กมองว่าออมสินเองเนี่ยตอนนี้อยู่ในช่วงที่มั่นใจมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยมนะครับความมั่นใจในการเล่นให้กับทีมชาติไทยมาตลอดในปีนี้นะรวมถึงการไปเล่นในลีกตุรกีเนี่ยออมสินก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าออมสินเนี่ยน่าจะยืนไขว้กับบุ๋มบิ๋มนะครับส่วนทางด้านของบีหลังแน่นอนครับว่าเป็นทางด้านของหนูบีมพิมพิชยากกรำอยู่แล้วที่จะยืนเป็นบีหลัง คือยืนยาวๆอยู่แล้วนะครับแต่ในบางเกมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนอย่างเช่น กติกามาหรือเพียวมาอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราต้องดูว่าใครจะมาเป็นบีหลังที่คอยซับบีมแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของเกมสำคัญสำคัญเนี่ยยังไงบีมก็ยืนหนึ่งอยู่แล้วในเรื่องบีหลังนะครับผลงานก็ยอดเยี่ยมทั้งกับทีมชาติไทยแล้วก็การไปเล่นที่ฝรั่งเศสนะครับส่วนทางด้านของอย่างน้องเฟิร์นอย่างพี่ดาวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาในลักษณะที่มาช่วยหัวเสาบ้างอ่าหรืออาจจะไปบีหลังบ้างอันนี้แล้วแต่สถานการณ์หน้างานแต่ผมมองว่าหัวเสาบีหลังหกคนของทีมชาติไทยชุดนี้โอ๊กว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับส่วน middle block ครับในเกมสำคัญสำคัญเนี่ยโอ๊กมองว่าถ้าร่างกายสมบูรณ์ดีทุกคนนะโอ๊กว่าจะเป็นแนนกับทางด้านของเตยยืนไขว้กันสับกันไปสับกันมานะครับแต่ถ้าเกิดเตยเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอะไรอย่างนี้จากลีกมาอาจจะยังไม่สมบูรณ์สมมุตินะถ้าไม่สมบูรณ์จริงๆเนี่ยโอ๊กว่าไก่น่าจะขึ้นมานะครับยืนเป็นตัวหลักคู่กับแนนและถ้าเป็นเกมที่อาจจะไม่หนักมากสบายๆน้องโบกัญญารัตน์ก็จะมีโอกาสได้ลงเล่นนะครับเพื่อนๆเอ้า middle block ประมาณนี้พอจะเห็นภาพกันเนาะส่วนทางด้านของมือเซตอันเนี้ย โอ๊กมองว่า อาจจะสลับกันเล่นนะครับนุกนิกกับผู้เนี่ยอาจจะสลับกันเล่นก็ยังไม่มั่นใจว่าใครเหมือนกันแต่โอ๊กเชื่อว่าน่าจะมีการช่วยกันเล่นได้นะครับสำหรับมือเซตของเรานะก็อันเนี้ยโอ๊กยังไม่มั่นใจว่าใครจะยืนเป็นตัวจริงเพราะว่านุกนิกก็อยู่กับทีมมานานส่วนผู้เนี่ยเพิ่งกลับมาแต่ก็ ก็คือรู้รู้มือรู้ใจกันอยู่แล้วแหละเพื่อนๆนะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูมือเซตอันเนี้ยไม่มั่นใจจริงๆแต่ถ้าจะให้โอ๊กแบบฟันธงจริงๆในเกมสำคัญเนี่ยโอ๊กว่าน่าจะเป็นพรพันธ์ได้ลงเล่นนะครับอ่าทางด้านของลิเบโร่ช่วยกันเล่นอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเปียนุชกับทางด้านของน้องเอ๋ยกัญญารัตน์นะครับเพื่อนๆอ้าวประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการวิเคราะห์ ผู้เล่นหกผู้เล่นตัวจริงนะครับถ้าจะลงเล่นในเกมสำคัญสำคัญนะอ่ะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหัวเสาเนี่ยเป็นทางด้านบิ๋มกับทางด้านของออมสินนะครับ middle block ครับเป็นแนนเตยครับบีหลังครับเป็นทางด้านของหนูบีมพิมพิชยากกรำนะครับแล้วก็มือเซตเนี่ยก็เป็นทางด้านของพรพันธ์เกิดปราดนะครับเพื่อนๆอ่ะส่วนลิเบโรก็สับเปลี่ยนกันอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพื่อนๆนะ ทีนี้ครับ เราไปดูคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามกันสักนิดนึงนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างหลังจากเราประกาศรายชื่อนะจริงๆเนี่ยโอ้ก็ทำคลิปไปแล้วเมื่อช่วงหัวค่ำนะครับเดี๋ยวคราวนี้มาซ้ำอีกรอบนึงเผื่อเพื่อนๆเนี่ยช่วงหัวค่ำไม่ได้มีเวลาดูอาจจะนอนไปแล้วหรืออะไรแบบนี้นะครับอ้าวคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยยังคงแข็งแกร่งนะเวียดนามเจอแบบนี้ก็เหนื่อยแน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยใช้หัวเสาถึงห้าคนพวกเขาเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยชุดนี้คือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าประเทศไทยเนี่ยพวกเขาเนี่ยทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนพวกเขาเนี่ยส่งผู้เล่นชุดใหญ่จริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า การเล่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆฉันคิดว่าทีมชาติไทยเนี่ยเขาจะเล่นเข้าขากันได้ดีและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเหมือนจะเป็นชุดใหญ่แต่จริงๆก็ยังไม่ได้เป็นชุดใหญ่ของทีมชาติไทยขนาดนั้นยังมีธนัชชาและวิภาวีถ้ามาเนี่ยก็จะเป็นทีมชุดใหญ่เต็มๆแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าธนัชชาสุขสดเนี่ยไม่มาเหรอและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าท้อใจเหลือเกินการจะได้เหรียญทองเนี่ยถ้าทีมชาติไทยประกาศ line up มาแบบนี้พวกเราก็คงหมดหวังสินะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไทยจัดผู้เล่นแบบนี้เนี่ยพวกเราเป็นรองแน่ๆและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามครับพวกเขาก็ท้อแท้ใจ <laughs> พอสมควรเลยนะเพื่อนๆนะส่วนทางฝั่งของอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียเนี่ยพวกเขาก็ มองว่า พวกเขาก็มีความมั่นใจพอสมควรนะไปที่คอมเมนต์แรกนะครับพวกเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยจะเป็นแชมป์กลุ่ม B แน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำให้เต็มที่ก็พอและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าคู่แข่งที่น่ากลัวของเราเนี่ยก็มีทีมชาติไทยแล้วก็ทีมอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะประมาทไม่ได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาก็บอกประมาณว่าพวกเราไปคิดดีกว่าว่าพวกเราเนี่ยจะเข้าชิงได้อย่างไร และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆที่พวกเราจะชนะทีมชาติไทยแต่ว่าขอแค่พวกเราเข้าชิงก็พอแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยทำให้เต็มที่ก็พอทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรเราก็ทำผลงานของเราให้เต็มที่ประมาณนี้นะครับของอินโดนีเซียนะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นคอมเมนต์ของแฟนๆฟิลิปปินส์บ้างนะครับเขาบอกว่าคอมเมนต์แรกนะเขาบอกว่า line up ชุดนี้เป็น line up ที่ฉันคิดว่าพวกเขาเนี่ยเป็นชุดใหญ่กว่า วี เอ็น แอล ด้วยซ้ำและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าซีเกมที่ประเทศไทยเนี่ยไม่มีทางที่พวกเขาจะปล่อยไปอย่างแน่นอนแน่นอนพวกเขาต้องจัดตัวผู้เล่นชุดเต็ม และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเขาต้องการเหรียญทองเท่านั้นพวกเขาเป็นเจ้าภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาต้องจัดชุดใหญ่ชุดเต็ม และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าน่าตื่นเต้นจังที่จะได้เห็นทีมชาติไทยลงเล่นด้วย line up แบบนี้และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันคิดว่า line up มันแข็งแกร่งเกินไปนะ วี เอ็น แอล ของพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้มี line up ที่แข็งแกร่งแบบนี้เลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าพวกเขาเนี่ยจะทำผลงานได้ดีแน่ๆพวกเขาส่งตัวผู้เล่นหลักๆมาเต็มไปหมดเลยและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆฟิลิปปินส์คอมเมนต์ของแฟนๆอินโดคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งในมุมมองของพวกเขาเนี่ยก็ถือว่าแหม่จัดหนักจัดเต็มอยู่พอสมควรนะในการที่อาจจะตัดพ้อนะครับแล้วก็มองว่าทีมชาติไทยเนี่ยจัดผู้เล่นชุดเต็มแบบนี้พวกเขาก็ลำบากนะครับซึ่งในมุมมองของโอ๊กเนี่ยโอ๊กว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกนะ ในการเจอกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไทยเราในวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยอาจจะคือดูดีกว่าเพื่อนๆนะครับแต่ว่าถ้าเราไปวัดกันจริงๆเนี่ย เวียดนามอินโดฟิลิปปินส์เนี่ย น่าจะสู้กันได้สนุกนะในมุมมองของโอ๊กนะครับส่วนวอลเลย์บอลชายครับโอ้โหอันนี้เดือดแบบสุดๆแน่นอนอ่ะโอ๊กว่ามันเป็นอะไรที่มันมากแน่ๆไทยอินโดเวียดนามฟิลิปปินส์เนี่ยสู้กันสนุกแน่ๆสำหรับวอลเลย์บอลชายนะครับเดี๋ยววอลเลย์บอลชายเนี่ยโอ๊กจะ preview ในคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆนะอ่ะวันนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับคิดว่าหกผู้เล่น ชุดตัวหลักของเราเนี่ยถ้าเป็นรอบรองรอบชิงเนี่ยจะเป็นใครเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์กันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ